สวัสดีอีกครั้งตอนนี้เราอยู่กับเกมคุณยาย granny remake วันนี้เราจะต้องผ่านให้ได้ ครั้งที่แล้วเราเล่นไม่ผ่านอยู่ยันห้าวันเลยเพราะว่าคุณยายโหดมาก แต่ว่าครั้งนี้แหละ เราจะต้องผ่านจากคุณยายปากฉีกนี้ให้ได้ โคตรน่ากลัว เอาละไปกันเลย ครั้งที่แล้วคุณยายคุณยายไม่ยอมให้ผมผ่าน ครั้งนี้ผมจะกลับมาแก้มือ เอาละครั้งนี้เราจะต้องผ่านให้ได้นะ เราจะต้องหนีออกทางประตูหน้าให้ได้ ยายครับอ่อนให้ผมหน่อยนะ เอ้าประตูนี้ล็อกอีก โอ้ยคุณยายก็ชอบล็อก ชอบล็อกประตูเหลือเกิน รีบหาของก่อน ของเอ๋ยของเอ๋ย อย่าหายากนักเลย ในตู้นี้ล่ะ ไม่มีเลย สวยแล้ว มีแต่รูปคุณยายเนี่ย โอ้โห รูปคุณยาย ตักเตงมาก ชึบโยนไปนู่นเลย ไปดูข้างบนก่อนเออดีนะเบรกทันกระป๋อง กระป๋องผี ตรงนี้มีอีกสองตู้แต่ไม่มีอะไรเลยอะ เอ้าสวยแล้ว สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้ว เฮ้ยลืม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 ว่ามีตรงนี้อยู่โอ้โห เฮ้ยเหรียญเหรียญเหรียญมีเหรียญด้วย เออ คุณยายจะขึ้นมาแล้ว เฮ้ย ลงมาแล้วลงมาแล้วไม่ทันแล้วลงมาแล้ว เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า เฮ้ยแตงโม ไปผ่าแตงโมกัน ผ่าแตงโมกินกันเถอะ ดีนะเจอแตงโม ผมจะผ่าแตงโมรับประทานแล้วนะครับ นี่ แจอะไรเนี่ย safe key ได้กุญแจ safe key มาแล้ว ง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย จะต้องผ่านให้ได้อะ ครั้งที่แล้วเจอคุณยายเล่นซะห้าวันตายเดสมอลเล่ไปเลย ถังน้ำมัน เฮ้ยทุกคนภาคนี้เรามีปืนไหม อยากรู้จังเลย โยนกุญแจไว้นี่ก่อน กุญแจ safe key อยู่นี่เราโยนไว้แล้ว เราจะไปหาของต่อไปก่อน ของชิ้นต่อไป ชึบ ชึบไม่มีเลย ไปแล้วครับ คือว่าถ้าครบสามวันเราจะวิ่งช้ามากเลยนะ ถึงตอนนั้นเราต้องเตรียมตัวตายอย่างเดียวเลยแหละ เอาไขควง ของดีแล้วครับ โอ้โห ห้องนี้น่ากลัวเหมือนเดิมเลย อือหือกระป๋องเป็นเหตุสังเกตได้ เยอะมาก โอ้โห โคตรเยอะ กระป๋องโคตรเยอะ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห เป็นชุดครับ เป็นชุดครับบอกเลย นาทีนี้กระป๋องเป็นชุดครับ โอ้ย ไปแอบในตู้ดีกว่า โอ้ยเสียวมาก เอ้า ยายไม่ได้ยินเสียงเหรอครับ กระป๋อง กระป๋องนั่งเยอะนะครับยาย เอ้า ยายหาย ยายหายไปไหน นี่ผมก็วิ่งฟรีสิครับ เอ้า เจอของดี ของดี เฮ้ย อะไรอะ แผ่นไม้ เอาไว้ทำอะไรเนี่ย โยนไว้นู่นก่อน โยนโยนโยน เออเรียบร้อย นี่ก็ต้องใช้เหมือนกัน เฮ้ย ไปไม่แอบเลยนี่ก่อน โอ้โห กระป๋อง เอ้า ยายไปไหนอะ เอ้ายายหาย เออ ยายไม่ทำหน้าที่ล่ะ เฮ้ยงงกับยายมาก ยายหายไปได้ไงเนี่ย กองแกงกองกองแกงกองแกงกองแกงมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ายายจ๋า โอ้ย โอ้โห โอ้โหทักหายายไม่ได้เลยยายมาอย่างเร็วเลย โอ้โหตามไม่เลิก แอบครับ ตามไม่เลิกเลยยาย โอ้ ยายหยิบรูปตัวเองด้วย ยายบอกว่าใครเอารูปยายมาเล่น โอ้ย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  ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ให้ยายเข้าไปในบ้านก่อน ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็หมุนครับหมุนหมุนไปเรื่อยๆครับ เอ้ยหมุนหมุนหมุน โอ้ยหมุน เรียบร้อย มันคืออะไร What is โอ้คอน ของดี เข้ามาแล้ว ชึบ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 กุญแจอะไรอะ ดอคีอ๋อ โอ้ยเสียงลม ตกใจหมด ปึ๊บ ไม่มียายครับ ต้องเอาไม้ออกสองแผ่น เรียบร้อยละ จึ๊บ เอ้าติด ไม่มีอะไรเลย ในตู้นี้ โอ้ย เห็นมีอะไรสักอย่างเลยในตู้ ไฟฉาย สีม่วง เอาไว้ส่องอะไรอะ เอา โอ้โห มันส่องอะไร เอาส่องอะไรสีม่วงๆ เจ safe key อยู่ข้างในนี้นี่ ไฟฉายสีม่วงเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ โยนทิ้งไว้นี่ก่อน ในนี้มีน้ำมันด้วย ยายยังไม่ลงมาใช่ไหม ชึบชึบ ชึบ safe key มันอยู่ที่ใดอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ครับ เปิดขึ้นมาแล้วครับ Padlock key ดีมาก ชึบเรียบร้อย ชึบ ไขตรงนี้ จริงๆเรียบร้อยครับ เอ้าโอ้โหมาเร็วทันใจครับติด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  ติดติดเข้ามาทีเฮ้ย จะปิดไฟทำไมเนี่ย เฮ้ย ไหนล่ะไหนล่ะ โอ้โหยายไปแล้วไปแล้วยายไปแล้ว ที่เราทิ้งไขควงไว้ข้างล่าง ต้องเดินลงไปเอาก่อน ไขควงของเราวางไว้แถวนี้นี่ ในนี้เอาเฮ้ยเจอแล้ว ตู้นี้ล่ะ ไม่มีของ ไอ้สามตู้นี้คงไม่มีอะไรแน่ ว่าแล้ว ว่าแล้วไม่เคยมีอะไรสักอย่าง ขึ้นไปไขข้างบนก่อน ไขน็อตสกรูข้างบนสี่ตัว ไปข้างหลังดีกว่า ตรงนี้ไม่ปลอดภัย ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่ปลอดภัยจริงๆโอ้ย กองแกงกองแกง ตรงนี้ล็อกอีก เร็ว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 เฮ้ย แอบก่อน ยายเข้ามาแล้วยายเข้ามาแล้ว โอ้โห ยายบอกมันอยู่ตรงไหนกันนะ ชึบ เข้ามามีกระป๋องอยู่ต้องระวัง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ขอให้เป็นกรรไกรเถอะครับ กรรไกรเถอะครับครีมอ่าดี ผมไปแล้วนะ รีบเลย รีบเลย ตัดตัด ชึบหนึ่งเส้นเรียบร้อย อีกเส้นหนึ่งอะ อีกจุดหนึ่งมันอยู่ตรงไหนอะ ต้องไปหาที่ตัดอีกหนึ่งจุด แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน จำได้ว่าถ้าเป็นภาคปกติมันจะอยู่ข้างล่างนี่นะ มันจะอยู่หลังตรงนี้หรือเปล่านี่ไง เรียบร้อย เรียบร้อยประตู ไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วครับประตู ฮ่าตอนนี้ก็เหลือแค่ กุญแจ master key แล้วก็เสาวิทยุอีก ไม่ใช่เสาวิทยุ เหลือเสาทีวี เสาอากาศทีวี โอ้ยใครมานั่งตรงนี้โอ้โห เลือดกระฉูด ฮะ อ้าวมาไม่ทันตั้งตัวเลยครับ ให้ผมตั้งตัวก่อนได้ไหมยาย เลือดกระฉูด เสาอากาศทีวี เฮ้ย เอ้า ทีวีหาย เฮ้ย แล้ว เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ โอ้ ใครเอาทีวียายหาย โอ้ย แอบทัน โอ้ย ยายถือลูกไปด้วยตลอดเลยครับ โอ้โห ดูดิ ยายปากฉีก ใครเป็นคนเอาทีวียายไป <laughs> ทีวียายหายอ่ะ โอ้ยกับดัก โอ้ย งานเข้าทีวีอยู่ไหนครับ ทีวีมันจะอยู่ตรงไหนได้ หรือว่าไฟฉายนี้จะนำทางเราไปหาทีวี ไฟฉายสีม่วงเนี่ยไง เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ ว้า ไฟฉายสีม่วง วันที่สองเลย อุ้ย ทีวีอยู่ไหน ทีวีฉันหาย อือหือ ใครบางอาจเอาทีวีไปซ่อน เฮ้ย รีโมท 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 เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ยาย เอาอีกแล้ว คืนที่สามแล้ว โอ้ย เข้าลูปเดิมครับ ตายซ้ำตายซาก โอ้ย เหล็กออกยากด้วย เราต้องบิดไปบิดมาจนกว่าเหล็กจะหลุด อ่า หลุดละ หลุดละ เอื้อมไป เอื้อม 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 ตูด โอ้โห ออกละ กดมา เอาไฟฉายมา อือหือ กิ้ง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  เอ้า เสียงดังอีก รหัสประตูนะทุกคน เอ้า นี่มันกุญแจ master key เฮ้ย เจอแล้ว กุญแจ master key เอ้าโอ้โหยายรีบยายรีบโอ้ยปิดไฟตลอดเลย เอากุญแจ master key ไว้ตรงนี้ก่อน ต้องหารหัสจากทีวี ต้องหาทีวีให้เจอก่อน ทีวีมันอยู่ตรงไหน ทีวี ใครเอาทีวียายไปครับ ทีวียายหาย ทีวีหายครับท่าน ขึ้นไปดูข้างบนซิมีไหม ทีวีอยู่นี่เอง โอเคเจอแล้วทีวีอยู่นี่ ที่เหลือ ก็แค่หาเสาอากาศ เจ้าเสาอากาศไปอยู่ตรงไหน เสาอากาศทีวี เฮ้ย เสาอากาศทีวีหายเอาเอายาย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  ต้องรอยายมานี่ก่อน เรียบร้อย พี่ลงไปข้างล่างเร็ว ยังไงเสาอากาศ เจอแล้ว เฮ้ยแอบทัน เฮ้ยเกือบไป ดีนะเขามาแอบในตู้ทันน่ะยังไม่มาอีก เอ้าว่าแล้ว เฮ้ยโอ้ยยายหลอน วันที่สี่ อุ้ย สวยแล้วครับท่าน วิ่งไม่ได้แล้วครับ เดินได้อย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ โอ้ย สวยแล้วอะ วิ่งไม่ได้แล้ว เดินอย่างเดียว ทำยังไงดีครับ เหรียญเป๊ปซี่ ต้องกินเป๊ปซี่ใช่ไหม โค้กโคคาโคล่า เราจะขึ้นไปไงก่อนตอนนี้ ขึ้นไปก่อน โอ้ยกับดักอีก โอ้ย แอบก่อน ปิดประตูไว้ก่อน ปิดประตูไว้ก่อน เสาอากาศแล้วล่ะ นี่ไง โอ้โหห้องน้ำคุณแล้วไปตัวอะไรอยู่ข้างใน ในส้วมแล้วนะ โอ้ย เป็นเหมือนกระดูกคนเลย ยังไงเราก็ต้องขึ้นไปอะ ค่อยๆย่องขึ้นไป เดี๋ยวเหยียบกระป๋องนะ เข้ามาแล้ว ใส่แล้ว เปิดรหัส หนึ่งสี่หนึ่งสอง โอเค มันมีเหรียญอยู่ใช่ไหม ตรงนี้ เหรียญ นี่ไงเหรียญ ถ้าหากเรากินโค้ก มาแล้ว ให้ลงมาเลย เข้าเลยเข้าหยิบเหรียญหยิบเหรียญเข้าไปในประตูเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดินไปแล้วไปแล้ว แค่ใส่รหัสตรงนั้นก็ผ่านแล้วล่ะ หนึ่งสี่หนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใส่โค้ก วันที่ห้า วันที่ห้าแล้ว อุ้ย เสียวโคตร โค้กอยู่แค่ตรงนั้น กุญแจ master key ก็อยู่ข้างในนี้ ไปเอากุญแจ master key ก่อน แล้วก็ไปกินโค้ก จะผ่านแล้ว ยายครับ ขอร้องละ ใช่ยายไหม โคกอุ้ย โคก โอ้ย ไอ้เจ้ากับดัก โอ้ย ไปแล้ว เจ้ากับดักเอ้ย เฮ้ย ไปยัง ไปอยู่ไหน ชึบ เอาแล้ว ไม่มีใครแล้ว ระทึกมากครับ เรียบร้อย กลับมาวิ่งเร็วแล้ว กลับมาวิ่งเร็วได้ นิดเดียว อีกนิดเดียวครับ วิ่งเร็วกว่าเดิมนิดนึง เตะกระป๋องอะ เรียบร้อย เร็วเข้า เฮ้ย วิ่งสิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย หัวใจจะวาย เฮ้ยโค้กไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้ย หัวใจผมหล่นไปที่ตะตุ่มหมดแล้ว และยายก็รู้หน้าที่ด้วย ไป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  อีกรอบนึงครับ รีบขึ้นไปเลย ยายเองก็รู้ดี ว่าว่าเราต้องมาตรงนี้ ไปเลยก็แล้วกัน ไปเลยก็แล้วกัน
โอ้โหผ่าน
เอ้า
โอ้
ไปแล้วครับ
ย ผ่านแล้ว
สุดยอด